ฮะ จริงเหรอน้อง งั้นเดี๋ยววันนี้พี่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยว่าต้องใช้อะไรบ้าง พี่
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัด
พี่ครับพี่ครับพี่รู้ข่าวหรือยัง ไลน์แมนนะครับให้ส่งหลักฐานนะครับเสื้อแจ็คเก็ตและกล่องไลน์แมน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฮะ จริงเหรอ
แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
น้อง งั้นเดี๋ยววันนี้พี่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยว่าต้องใช้อะไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง Boy Hero Channel ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดแล้วไปครับไปดูคลิปวิดีโอได้เลยว่าเขาเอาอะไรบ้างไปกัน ก็ มาครับเพื่อนๆข่าวไลน์แมน เยอะจริงๆนะครับช่วงนี้เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมเลย ไลน์แมนนะครับให้ส่งหลักฐานนะครับการ ใช้เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้นะเพื่อนๆนะและกล่องของทางไลน์แมนนะครับ จะเป็นแบบไหนแล้วส่งยังไงหลักฐานมีอะไรบ้างนะครับ
Okay.
มาครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
การการใช้เสื้อแจ็คเก็ตและกล่อง ส่งอาหารไลน์แมนนะเพื่อนๆนะ จะช่วยให้ไรเดอร์นะครับมีโอกาสได้รับงานที่จำเป็นต้องใช้กล่องมากขึ้นนะเพื่อนๆ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ก็คือมันน่าจะเป็นแบบว่า งานที่ สำคัญหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเออมันเพราะส่วนมากอ่ะมันก็ใช้กล่องถ้าคนมีกล่องถูกไหมหรือไม่มีกล่อง เขาก็ต้องพยายามส่งที่จะได้แต่มีกล่องก็เข้าใจครับทั้งเสื้อแจ็คเก็ตมันก็ดูดีเนาะโอเค รวมถึงยังส่งผลต่อการ รับสิทธิพิเศษต่างๆการรับของสมนาคุณหรือรายได้อื่นๆในอนาคต ด้วยนะครับถ้าเรามีเสื้อแจ็คเก็ตและกล่องนะครับ
Oh my God!
นะ ข้อดีของการใช้เครื่องแต่งกาย ถูกลิขสิทธิ์จาก ไลน์แมน
Oh my god! Wow!
หนึ่งนะครับเพิ่มโอกาสรับงานที่มากขึ้นจากงานที่จำเป็นต้องใช้กล่องครับ สองนะเพื่อนๆรับสิทธิพิเศษและรายได้ที่มากกว่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคนที่มีชุด มีกล่อง เขา จะ ยิงงานหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ หรือว่ามันเป็นแค่ อ่าอะไรนะ บท ผลสำรวจว่าเอ่อ ใครที่มีกล่องมีอะไรอย่างเงี้ยมันมันอาจจะได้แบบ สิทธิพิเศษอื่นๆหรืออะไรอย่างนี้มากขึ้นอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะลองวิ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสามนะครับสิทธิ์ในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการต่างๆที่เขามีนะครับก็ ก็อย่างมีกิจกรรมหรืออะไรพวกนี้ละมั้งนะเท่าที่เท่าที่ผมจะหาได้นะครับอาจจะอาจจะเกี่ยวกับพวกนี้นะครับกิจกรรมต่างๆที่เขามีเยอะแยะไปหมดนะครับ กรุณาเตรียมสิ่งของเอ่อ การที่เราจะส่งนะครับมันจะมีแบบฟอร์มให้นะครับเดี๋ยวผมจะอันนี้ผมหาลิงก์ให้ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับที่ว่าพอเราเข้าไปหน้าไลน์หน้าแอปพลิเคชันแล้วให้เข้าไปตรงไหนนะครับแล้วก็กรอกแบบฟอร์มส่งเข้าไปนะเพื่อนๆนะกรุณาเตรียมนะครับของที่ต้องเตรียมสิ่งที่ต้องเตรียมนั้นเพื่อน กรุณาเตรียมภาพถ่ายหน้าตรงที่เห็นชัดสวมเสื้อไลน์แมน นะครับ หรือใช้กล่องไลน์แมนเพื่อยืนยันหลักฐาน
Okay.
กำหนดวันมานะครับ ก่อนสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับโดย ส่งข้อมูลความเป็น ความเป็นจริงหากตรวจสอบพบข้อมูลที่เป็นเท็จ บริษัทนะครับสงวนสิทธิ์ดำเนินการตามข้อกำหนดและเงื่อนไขซึ่งรวมถึงการตักเตือนหรือระงับสัญญาณนะครับ
แต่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 ไหล่ฉีกเย็บห้าเข็มร้องยังหมา
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
มันมีอีกนิดนึงครับ อันนี้อยากก็คืออยากให้ ทางไลน์แมนเห็นใจน้องๆหน้าใหม่ๆด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมหาคำตอบมาให้นะว่าคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับไม่มีแจ็คเก็ตไม่มีกล่องนะครับเขาให้เราใช้ได้
Okay.
แบบไหนหรืออนุโลมให้เราก่อนไหมนะครับ นะครับ ขอผมอยากให้ทางไลน์แมนนะครับแจ้งนะครับ นะครับผมขอแจ้งนะครับให้แจ้งล่วงหน้าดีกว่านะอันนี้ผมขอจากผมขอนะครับผมขอนะครับผมขอไลน์แมนนะ แต่เขาเขียนมานะครับเขาบอกว่า
Okay.
โดยไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ก็คือคนที่มันเกี่ยวมันน่าจะเกี่ยวกับคนที่ไม่มีกล่องของเขากับเสื้อของเขานะครับก็คือผมไม่อยากให้ให้ทางไลน์แมนนะครับตัดตัดสินตัดสินตั้งแต่แรกนะครับว่าเอ่อ เขาไม่มีเสื้อไม่มีกล่องแล้วยังไม่ให้เขาวิ่งนะครับ อันนี้ฝากไปถึงไลน์แมนด้วยนะครับ ก็อย่างน้อยไลน์แมนมี message แจ้งให้หน่อยก็ยังดีนะครับ ว่าเออควรเปลี่ยน เป็นแบบนี้แบบนี้ไหมนะครับ แล้วจะอนุโลมให้ได้ถึงเมื่อไหร่นะครับ อย่าเพิ่งบังคับน้องๆหน้าใหม่ๆเลยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ต่อครับเงื่อนไขการยืนยันหลักฐานนะครับ
Okay.
เหมือนเดิมครับ ภาพถ่ายหน้าตรงที่เห็นชัดเจนว่าสวมเสื้อและ หรือกล่องไลน์แมนนะครับสำหรับคนที่มีนะเพื่อนๆนะ ต้องเป็นต้องเป็นสินค้าถูกลิขสิทธิ์เท่านั้นนะครับ
Oh my God!
นะครับ ของก๊อปเสื้อแขนยาวที่เป็นเสื้อที่ทำมาเอง มันจะใช้ไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆนะ มันจะใช้ไม่ได้ ต้องถูกลิขสิทธิ์ของเขาจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูครับ ว่าอุปกรณ์ของทางไลน์แมนที่ถูกต้องเป็นแบบไหนนะครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก็คืออย่างนี้ต้องเป็นสินค้าถูกลิขสิทธิ์เนี่ยผมขอขยายความอีกหน่อยนึงเขาขยายความมาไม่จำเป็นต้องซื้อจากบริษัทก็คือมือเอ่อมันมีโพสต์ขายกันอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะลองไปดูในเพจเยอะแยะนะครับ ขายมือทรงมือสองนะครับ กล่องมือสองก็มีนะครับ เสื้อมือสองก็มีนะครับ ไปหาดูกันได้มันอาจจะถูกกว่านะครับ แรกๆนะ หรือไม่งั้นก็น้องๆหน้าใหม่ๆ
Okay.
ถ้าเอ่ออยากจะลงทุนหน่อยก็ ลองไปหาดูมือสองก่อนก็ได้ครับเพราะสั่งจากทางไลน์แมนก็เข้าใจนะครับว่าราคามันสูงเนาะ โอเค ไปต่อครับ ยืนยันหลักฐานก่อนเหมือนเดิมนะครับ สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ยืนยันนะครับ ไปกรอกแบบฟอร์มยืนยันสำหรับคนที่มีเสื้อ และกล่องนะครับ กรุณากรอกตามความเป็นจริงเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ ในอนาคตนะครับ เขาอาจจะมีโปรเจกต์เยอะแยะครับ
Okay.
ไลน์แมน นะครับ ผมเสริมให้อีกหน่อยครับ เอ่อหลักฐานนะเพื่อนๆนะ อันนี้ผม เดี๋ยวผมจะไปกรอกเหมือนกันนะครับ หนึ่งนะเพื่อนๆ ไอ ดี ของเราต้องใช้นะครับ คุณเข้าไปที่หน้า หน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไปคัดลอก ไอ ดี ของคุณมานะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ต้องใช้นะครับ เบอร์โทรที่คุณยืนยัน
Okay.
สมัครกับแอปพลิเคชัน ของทาง ไลน์แมน นะครับ ต้องใช้นะครับ อยู่พื้นที่ไหนจังหวัดไหนกรอกไปด้วยนะครับ
Okay.
โอเคนะครับ ก็ วันนี้มาเล่าให้ฟังเท่านี้ครับ ก็ไปครับเพื่อนๆ ไปทำให้มันถูกต้องตามกฎของเขานะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่โดนแบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกให้นะครับ เสื้อที่ถูกลิขสิทธิ์กับกล่องที่ถูกลิขสิทธิ์ของทางไลน์แมนเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด ไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง BOY HERO Channel ให้ผมด้วยนะครับ เพจ BOY HERO ไปติดตามกันได้นะครับ แล้วคอมเมนต์เหมือนเดิมครับ ทุกคอมเมนต์ผมอ่านเพื่อนๆทุกคอมเมนต์ตอบได้ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ